สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบิ๊กซีรัชดานะครับ มาด้วยรถไฟฟ้า MRT ออกประตู 4 นะครับ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านที่บิ๊กซีรัชดานะครับ เพื่อที่จะเดินไป the street ratchada นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่น the street กันก่อนนะครับ ด้านหน้าของเรานี่คือสะพานลอยข้ามไปฝั่งด้านนู้นฝั่งด้านนู้นจะมีเป็นตลาดวัฒนธรรมด้วยนะครับ ของรัชดานะครับ คนก็จะ มาแบบเดิน the street แล้วก็จะมาเดินเข้าตรงบริเวณด้านนี้ ถ้าเดินมาแล้วเจอสะพานลอยด้านข้างเนี่ยก็คือเข้าด้านข้างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดินตรงไป เป็นทางเข้านะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเดิน เล่นนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของร้านขาย อุปกรณ์เครื่องครัว Mana Outlet นะครับเขาก็จะมีการออกบูธที่ the street ratchada เนี่ยจริงๆเขาอยู่บางแคนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามาออกบูธอยู่ที่นี่เริ่มตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึงประมาณวันที่ 2 มีนาคม 2564 เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราช้อปปิ้งกันบ้างนะครับเฮ้ยนี่เลย the street ratchada เดี๋ยวเข้าฝั่งด้านนี้ ทุกคนตอนนี้ลงมาอยู่ที่ด้านล่างนะครับของห้างเดอะสตรีทรัชดาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันสักเล็กน้อยนะชั้นล่าง ชั้นใต้ดิน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบร้านอาหาร ร้านขายของตอนนั้นฟู้ดแลนด์อยู่ด้านนู้นนะครับ มีขายเสื้อผ้า อ๋ออันนี้แบบร้านอาหารนี้จะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ไง ฝั่งนั้นก็เข้าทางฟุตเนี่ย เข้าเป็น ฟู้ดแลนด์ ซูเปอร์เซ็นเตอร์เข้าฝั่งด้านนี้นะครับ ในฟู้ดแลนด์เคยพามากิน <laughs> สเต็กเนี่ยกินข้าวตอนประมาณตี 3ตี 4ที่ฟู้ดแลนด์แล้วทีหนึ่งนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ อยู่ประมาณชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปดู Mana Outlet เขามาออกบูธที่นี่กันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะครับ ตอนนี้เราถึงที่ Mana Outlet ครบเซ็ตเครื่องครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคน โอ้ นี่ไงมีปิ่นโตด้วย ปิ่นโต 370เฮ้ยสวยมากฟุ้งฟิ้งมาก สีลูกกวาดมากเลย 370 บาท ดูเลย เยอะมาก หลากหลายสี เฮ้ย อ๋อ มันมีแบบ ปิ่นโตสีเทา250 อย่างนี้ ถ้าเป็นแบบเป็นสองเถาแบบเล็กๆ อย่างนี้ก็ 170 บาท เฮ้ย อันนี้เหมือนที่เราซื้อมาเลยเนี่ย อ๋อมันเป็นแบบ เหมือนกลอง นี่มี อย่างนี้ด้วย เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ เขาไม่ได้ สวยดีนะ สีเขียวอย่างไง สวยดี มีกล่องแบบนี้ด้วย190มีเฮ้ยนี่อันนี้น่ารักดี299 บาท เอาไปใส่ อะไรอะ เครื่องครัวอาณาจักรเครื่องครัวตอนนี้ที่ Mana Outlet นะครับก็จะมาจัดบูธอยู่ที่ชั้น1นะครับชั้น1ของ The Street รัชดานะครับทุกคนเริ่มตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะถึงวันที่2มีนาคม2564นี้นะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเฮ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อู้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อันนี้อยู่ที่ประมาณ159 บาทนะครับเป็นเขียงไม้ไผ่ เนี่ย อันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย99 บาท ไม่ต้องใหญ่มาก อันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่65นี่ก็ได้นะเนี่ยหาดีนะ65 บาท เฮ้ยนี่ไงเอาไปใส่ผลไม้190 บาทนะครับแบบนี้อันนี้เอาไปใส่ผลไม้ เหมือนแบบตะกร้าผลไม้อะไรเงี้ยอันนี้ ถ้าขนาดนี้ เพราะอันนี้250นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาใหญ่พอสมควรแหละใหญ่กว่าอัน ด้านซ้ายมือเนี่ยพอสมควร มีเป็นครกด้วย ครกสากรวมกัน260นะครับ ครกกับสาก260 บาท ถ้าเป็นถังแบบนี้ ถัง310 บาทครับ310 บาทเฮ้ยอันนี้คือ เอาไปใส่แบบเนี่ยใส่น้ำแข็งสำหรับคนที่ อยู่ห้องเราไม่มีตู้เย็นเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ดีมากเลยเนี่ย ซื้อไปใส่น้ำแข็ง350อันนี้ถ้าอันเล็กนี่310 บาทนะครับมีไซส์ใหญ่ด้วยนะไซส์ใหญ่ นี่ไซส์ใหญ่แบบนี้เลย ใหญ่อยู่ ใหญ่พอสมควรไซส์ใหญ่ทุกคนไซส์ใหญ่เท่าไหร่ ไซส์ใหญ่เอาไซส์ใหญ่390เวลาว่าถ้าซื้อ310 บาทซื้อ390เลยดีกว่านะ เนี่ย ใส่น้ำแข็งสำหรับคนที่ไม่มีตู้เย็นในห้องนะซื้ออย่างเงี้ยไปใส่น้ำแข็งไว้ ดื่มน้ำตอนกลางคืนนะครับโอเคเลยนะ แบบเนี้ย เอาไว้ มีแก้วด้วย แก้ว อันนี้70 บาท เป็นแบบถาดรองเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย เอานี้ไหม เอาไปไว้ถ้า แถวบ้านเอาไว้ใส่ข้าวไง ใส่ข้าวเหนียวไง 340เนี่ยเอาข้าวเหนียวมาเทปุ๊บแล้วก็ อุ้ยเนี่ยไม้แบบสวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่ดีๆสวยๆ120 บาท เอาไปใส่อะไรอะ ผลิตภัณฑ์ไม้อย่างนี้ก็ดีนะมันแบบไม่มีสารเคมี200 บาท อันนี้ถาดนี้200ขนาดนี้อยู่ที่115 บาท นี่ไงนี่ <laughs> นี่เลยนี่200 240ไปแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย มีรูปลักษณ์แบบนี้ด้วยมีแบบ มีแมลงอุ้ย160 บาท ดอกไม้อะไรแบบนี้ก็มีเนี่ยโอ้ผลิตภัณฑ์มานี่อันนั้นคือเอาไปไว้ใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมนี่ไง ไม้35 บาท เวลานั้นเขาก็ทำอย่างเงี้ยฟึบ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 
กวนขนม
เฮ้ย อันนี้มันเหมือนจากต้นตาลปะ
มะพร้าว
ต้นมะพร้าวต้นตาลอะไรสักอย่างเคยเห็นเขาทำ ชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้ เนี่ย โอ้แบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็ดี เฮ้ยอันนี้ก็ดี เฮ้ยเบามาก อันนี้ก็ดี35 บาท เป็นแบบตระกูลไม้ มี ตระกูลแก้ว แก้วต่างๆแก้วอยู่ฝั่งด้านนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูแก้วก่อนอันนี้ อ๋อนี่120 บาท อันนี้ก็เป็นแก้ว โอ้ยเนี่ย เอาไว้ไปดื่ม176 บาท ไซส์นี้ เฮ้ยแบบนี้ก็สวย
ลายแดง
217เอาไปกินโค้ก <laughs> ใช่ถ้วย แบบนี้แบบ47 บาทเป็นแก้วนะครับเอาไปไว้ใส่ ของกินใส่น้ำแบบเงี้ย อ๋อนี่ โอ้นี่ มีอย่างนี้ด้วย อยู่ที่90 บาทนะครับ อันนี้ก็มี เป็นแบบ ทัพพีต่างๆ อุ้ย เป็นชุดอย่างนี้ก็มีชุดนี้อยู่ที่ 1,290 บาทนะครับเนี่ย ชุด 1 2 3 4 5 ได้5ชิ้นนะครับ 1,290 บาทมีหลากหลายเลยนะมีขาวน้ำเงินแดงดำ โอ้ย เอาไปใส่ของแบบได้เยอะมากเอามีชุดเล็กๆด้วยนะทุกคน ชุดเล็กๆแบบนี้ก็มี ชุดนี้ ชุดเล็กเท่าไหร่ไม่รู้ อันนั้นชุดใหญ่ 1,290 ชุดเล็กไม่รู้ ใครอยากได้ก็มาดูราคา <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะเนี่ยเอาไปไว้ ทำแกง320 บาท โอ้ โอเคอะ ดี ดีอยู่ <laughs> ดีดี320โอ้เนี่ยมีแบบว่า หม้อที่มี ที่จับอย่างนี้นะครับเวลาเอาไปเขาเรียกอะไร ไปแกงอ่อม <laughs> ไปแกงอ่อม โอ้เดี๋ยวแบบเยอะมาก อันนี้เป็นแบบมีหูสองข้าง มีหูสองข้าง200อยู่ที่ประมาณ390 บาทนะครับ แบบเนี้ย390
ที่ใส่น้ำร้อนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีอยู่นะ เนี่ย ชืบแล้วก็เท
ของเพนกวินนะ
255 บาทเองเนี่ย255
มันใหญ่
แบบนี้ อันนี้มันใหญ่ไปปะเนี่ย มัน คือกิน กัน ไม่หมดไม่สิ้น อู้เอาไปออกกลางเต็นท์นะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยดีมากเลย เยอะมาก เอออันนี้แบบเนี่ย อันนี้อ๋อ350นี่ไงเขาเขียนอยู่เนี่ย350 บาท ชุดเนี้ย350เนี่ย ชุดนี้ก็มีหูอันนี้สวยอยู่นะ เป็นลายแบบว่า ใส่ข้าวนี่380โอ้อันนี้แบบเฮ้ยมันเป็น เหมือนหม้อนึ่งปะหรือ เนี่ย อ๋อเนี่ยทุกคนคือมันเป็นแบบอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็วางที่นึ่งแล้วก็ เขาบอกว่าเป็นซึ้งเคลือบ อะซึ้ง ลองแตะที่ซึ้งเลยนะ <laughs> ซึ้งเคลือบเนี่ยก็คือแบบใส่ปลาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ปิดอย่างนี้ แล้วก็เอาไปนึ่ง โอ้ สวยดีน่ารักมาก พาไปดูด้านนี้มีอะไร เฮ้ยด้านนี้ก็ อ๋ออันนี้มันเป็นแบบ เป็นชุดแบบ เหมือน stainless steel อะไรเงี้ยคือไม่มีลายนะครับ กรรไกร
ปลากับอาหาร
ตัดกุ้งไง <laughs> เอ้ยตัดปู เนี่ยที่ หนีบอย่างนี้ก็มี
นี่อะไรบีบมะนาว
น้ำส้ม น้ำส้มมะนาว
นี่ไง lemon squeezer บีบ
อืม กรรไกรอยู่110 บาทนะครับ มีสองสีสีเงินกับสีทอง นี่ อ๋ออันนี้เป็นที่วางแก้ว490เป็นแบบให้แก้วแล้วก็ที่วางแก้วอย่างเงี้ย โอ้โหอันนี้ดีมากเลย ใหญ่มาก หม้อสแตนเลส หุย
หม้อนึ่งสแตนเลส
หู เนี่ย ไปนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดฝา
ใช่
ไว้นึ่งขนมไง
โอ้ ไม่ได้ขาย
<laughs> เฮ้ยนี่เท่านี้ก็ได้เนี่ยเราเอาเท่านี้ก็ได้เนี่ย <laughs> เอาไปนึ่งปลาตัวเดียวใหญ่ไป โอ้นี่
ละมัง195 บาท
<laughs> อันนี้คือ30 บาทไม่ขายขาย195
ก็เนี่ยครับ
<laughs> อุ้ยเยอะมาก อืม
ไม่ข้างล่างมันเป็นสีด้าน
อ๋อ ข้างล่างมีสี เคลือบสีสี อ๋อมัน หลายสีเพราะมันมีหลายสี สีม่วง สีอะไรไม่รู้เนี่ย สีทองแดง สีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยมีแบบโอ้หลากหลายสีแล้วแต่เลือกนะมี90 350 170 140มันแล้วแต่ขนาดนะทุกคนเนี่ยมีลายด้วยน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะ อืม ไหนดูอันนี้ โห ครบเซตจริงๆเนี่ยกระทะ ครบเซตเรื่องเครื่องครัววิ่หนามากเลยหนักด้วยหนักด้วยไม่ใช่หนาอย่างเดียวอันเนี้ย หนักด้วย อันนั้นเป็นแบบไม้อันนี้เป็นแบบว่า ไม่ใช่ไม้แล้วแต่เลือกนะ อันนี้ไปแบบ อุ้ยกวนแป้งตีไข่
อันนี้อันเล็ก39 บาท
อันใหญ่659อันใหญ่59อ๋อเทียบ อืม เอาไปไว้ เจียวทำไข่เจียว
จะพอ
นี่ทำขนม
เอ๊ะอะไร
อุ้ยนี่
จะตะหลิวอะไรเออ เอาฟรี ตัวนี้
ตะหลิว รู้มันแบบมันหนาอยู่นะมันโอเคอะมันหนา
มันไม่ร้อนเลย
อืม
นี่อะไรอะกล่องข้าว
อุ้ยกล่องข้าวน้อยข้าแม่
มีที่เสียบ
อ๋อนี่มันปิดอย่างนี้ อ๋อแต่เวลานั้นก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้
เก็บความร้อน
สวยดีเท่าไหร่ไม่รู้
เราอ่ะ ฟิลคู250 บาท
250อืมเนี่ย250
นี่อะไรโคกหิน
เออ เฮ้ยมันเป็นสแตนเลส
ใช่ปะ
ใช่มันเป็นสแตนเลส
นะ425 บาท
425 บาท
บดยา บดอะไรนะเขาเรียก สมุนไพร
นี่ เป็นชุด
นี่มีที่ใส่ช้อนส้อมไว้ข้างบน
เฮ้ย
แล้วก็เก็บ
โอ้สวยดี เออดีนะ
399 400 บาท
ใส่ช้อนส้อมมันจะได้ไม่หาย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่400
เนี่ยใส่ช้อนส้อมวางไว้ข้างบนแล้วก็ปิด
กี่บาทไม่รู้ไม่ใช่400หรอก
ไม่ใช่นี่ปะ
ไม่มีราคา อันเนี้ย400
อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้อะทุกคน
เนี่ยที่ใส่กรองน้ำมันเนี่ย400เนี่ยเวลาทอดเขาก็เอาน้ำมันมาเก็บ
โอ้ เนี่ยมีหม้อมีกระทะอะไรแบบนี้นะ ดูด้านนี้เป็นกระทะ เดี๋ยวพามาดูกระทะ โอ้ กระทะ24 นิ้ว เท่าไหร่310 บาท กระทะ24 นิ้ว310 บาท ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย เดี๋ยวเราให้ดูถ้ามันเป็นรุ่นเล็กนะ รุ่นเล็กอยู่ที่260 บาท มันแล้วแต่นะเยอะแยะเลยใครอยากได้แบบไหนก็มาเลือกเอา โอ้ช้อนเอาช้อนเอาอันเนี้ย เนี่ยช้อนเงินช้อนทองใคร อยากได้ช้อนเงินช้อนทองมาเลือกเอาเลยเนี่ย เอา วิ สวยดี18 บาทเอาช้อนทอง เอาไปไว้กินขนม
เอาช้อนเงินช้อนทองเหรอ
ใช่ เอาไปกินขนมเอาอันนี้ด้วยกันเนี่ย เอาไว้กินข้าวดีกว่า ช้อนทอง18 บาท เอาเงินสีเงินอุ้ยเอาแบบนั้นดีกว่า
29
หรือเอาแบบนี้ เอาแบบนี้ไป สักอันดีกว่าเนี่ย ช้อนเงินช้อนทอง เอาแบบนี้แบบนี้
940
มันเป็นแบบช้อน ทองน้ำเงิน สวยดี ทองน้ำเงินเอาเป็นทองน้ำเงินทองฟ้า อันนู้นมีอันนี้เป็น ทองผมมันเหมือนมันทองเขียวแล้วก็ว่าอยู่มันสีเขียวนะแต่มันดูไปดูมาก็เหมือนสีดำ เป็นช้อนแบบนั้นก็มี โอ้นี่เป็นแผงเลย แผง เอาเขาก็จะขายเป็นแบบเป็นชิ้นๆเป็นมีดมีมีดแบบไว้หั่นด้วย เนี่ยเวลาเราไป กินสเต็กอะไรเงี้ยก็จะมีแบบมีดอย่างนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ว่า อันเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ใช่206เท่ากับ 6 คู่อ่ะ6คู่ 150
โกโก้ อุ้ยนี่ <laughs> กินคำหนึ่งก็อิ่มเลยมั้งเนี่ย ใหญ่มาก
เอาไว้ผักซุปไงเหมือนที่ไปพม่า
เอาช้อนไหมเนี่ย เอาช้อน
เดี๋ยวค่อยมาดู
เดี๋ยวไปเดินดู เดี๋ยวค่อยวนกลับมานะมันมีเยอะมาก นี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งสุดท้ายที่ อยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ เนี่ยเขาจะมีตะกร้าให้เราแบบ จะหยิบตะกร้าไปซื้อโอ้นี่ เป็นจานแบบหลากหลายสี สวยงาม
65 บาท
65เป็นสีเขียวๆอันนี้79อ๋อมันแล้วแต่ลายนะทุกคนต้องมาเลือกเอานะว่ามันมีหลายลายมันมีแบบเนี่ย ลายประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้ามันเป็นแบบอันเล็กๆอย่างนี้ล่ะ อันเล็กๆอย่างนี้35 บาทนะครับ ถ้าเป็นแบบเป็นถ้วยเล็กอย่างนี้ก็35 บาทนะครับ เนี่ย เฮ้ย
อะไร25 บาท
สีสดใสมากเลย สี
แอปเปิ้ลแครอทกล้วย
อันนี้มันจะ สีแดงสีเหลือง
ชมพู่
กล้วยชมพู่
ไม่ใช่ไม่รู้ฟักทอง
เฮ้ยทับทิม
ฮะ
อ่ะไม่ใช่
เหรอ
ฟักทองเหรอ ฟักทองมีเขาบอกถ้วยฟักทอง พี่ เอาไปไว้ทำอะไรเล่นขายของเหรอ
เวลาเชฟไงเอาใส่ส่วนผสมเครื่องครัว
เอาไปไว้ซื้อฝากร้านเล่นขายของ เล็กนิดเดียว นี่อันนี้อยู่ที่25 บาทนะครับ แบบน่ารักน่ารักมากเลยทุกคนดูดิอันเล็กๆอ่ะเนี่ย ดูใส่มือนะ <laughs> คือจริงๆไม่ใช่อันนี้เล็กนะมือใหญ่ มือเท่าใบตาล
ผักขมอบชีสลงหมดแล้ว
คือเอาไปทำขนมเอาไปทำอันนี้ได้นะ เขาเรียกไอ้ใส่วุ้นอะทำวุ้นทำอะไรเงี้ย30 บาท น่ารักดีสีฟ้าสวยดี สีมันสวยอะ เนี่ยดูดิ มีแบบสีเขียวสี อะไรเงี้ยสตรอเบอรี่ เดี๋ยว เข้าไปดูด้านใน อุ้ย สวยงามสวยงาม22 บาท20 บาทอ๋ออันนู้นฝั่งนู้น20แต่ฝั่งนี้ เท่าไหร่ไม่รู้อะ
20 บาท
อันนี้20แต่อันนี้ไม่แน่ใจ เขาไม่ได้มีแบบป้ายติดไว้ให้ 20 บาท โอ้ สับปะรด มีแบบหลากหลาย คนอยากได้อะไรก็ มาแบบเดินช้อปปิ้งกันได้เลยเฮ้ย
น้องหมี
เฮ้ยสวยดี
195 บาท
แล้วก็สภาพอันนี้ก็ใส่กับข้าวอันนี้ก็ใส่ข้าวกินข้าวน้อยๆพอ
ให้น้องไง
อันนี้ก็มีแบบนี่แบบนี้ดีไหม หนาดี120 บาท น่ารัก น่ารักน่ารัก
ช่วยเด็ก
มีแบบรูปหัวจงหัวใจอย่างนี้ด้วย เฮ้ยไหนดู120 บาท นี่เป็นอย่างนี้120 บาท น่ารัก เฮ้ยอันนี้ก็มีสวยดี
เป็น
โอ้140 บาท ใส่แกงก็ได้ใส่อะไรก็สวยดีนะเนี่ย มันดูแบบอลังการดีคือถ้าซื้อเป็นชุดอะ ซื้อลายเดียวกันแบบทั้งเซตอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตั้งบนแบบ สำหรับกับข้าวดูดิจานแบบ เท่าไหร่
85 บาท
โอ้
น่ารักน่ารักแต่ขนม
นี่ อันนี้ใส่ต้องอันนี้ต้องใส่ขนมชั้นสีเขียว
ทำไมต้องขนม
<laughs> 75 บาทก็มันจานมันขอบเขียวต้องใส่ขนมชั้นสีเขียว เนี่ยมีด้วย โอ้ ด้านนี้ก็มีด้านนี้เป็นฝั่งโซนสุดท้าย โซนสุดท้ายของเราสวยดีอันนี้ก็สวยเฮ้ยอันนี้จานน้อยๆนี่ก็มี จานน้อยๆฮะ
นี่เป็นลายอะไรลายกวาง
อันนี้เป็นลายกวาไม่ใช่
ใช่อ๋อมีกวางมีหมาป่ามีกระต่าย
มีหมาป่า
เออ
น่ารักดี
มันแล้วค่ะ
แบบน่ารักน่ารัก เป็นแบบแบบอันนี้22 บาท
น่ารักไหม
22 บาท อยู่ฝั่งด้านนู้นก็มีนุ่น ไปเดินดู สินค้ากันฮะ
ซื้อไป
เออ
ใช้อยู่
อันนี้คือใช้อยู่ตอนที่
20 บาท
ไปมานะอลิสครั้งแรกอะเราซื้อแบบนี้เนี่ย20 บาท <laughs> ราคาเบาๆตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ อยู่ที่ห้อง เนี่ยแบบนี้ก็มีสีแบบ สดใสมาก สีแดงมาก โอ้ โหดูบรรยากาศอันนี้คือเป็นบรรยากาศที่ the street ratchada นะครับอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะทุกคนเขาก็จะมาเปิดอยู่ที่นี่ประมาณ1 เดือนนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมนะครับออกประตู4แล้วก็เดิน เลยบิ๊กซีรัชดามาจนถึงที่ the street ratchada ได้เลยนะครับ เนี่ยของเยอะมาก โอ้ เอาอะไรดี เนี่ยก็จะมีแบบอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะมีเครื่องเป็นแบบถ้วยจานชามอะไรทั่วไปนะครับฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับ ของเครื่องครัวพวกกระทะตะหลิวช้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบปิ่นโตอะไรแบบฝั่งด้านนู้นเยอะมากเลยครับ อันนี้จะเป็นพวกเซรามิกพวก อะไรอย่างงี้มากกว่านะครับเป็นจานชาม35 บาทเนี่ยสีขาว แบบนี้110 บาท อุ้ยนี่ไง <laughs> ซื้อ เวลาแบบ เอากับข้าวมาก็370 บาท สีแบบนี้ก็สวย อ๋อมันจะมีเป็นแบบ glitter แบบว่า ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะ65 บาทเนี่ยมีสีขาวสีส้มสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบนี้ก็สวย เนี่ยนะ มันจะเป็นแบบ glitter 65 บาท เป็นเซตนะ สีน้ำเงินจานน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ก็สวย มีช้อน เดี๋ยวเราจะไปเดินดู ไม่รู้ว่าจะ คือพอมันมาเยอะๆมันก็งงนะไม่รู้จะเอาอะไรดี เพราะว่าจานแบบซื้อไปไว้เยอะมากยังไม่ได้แกะออกมาใช้ก็อีกเยอะมากเลย <laughs> เวลาไปที่ไหนตาม ที่มีขายเนี่ยก็จะไปแบบซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็ ยังไม่ได้แกะออกมาใช้เต็มห้องโอ้อันนี้กินแล้วเวียนหัว เดี๋ยวนี้ มันจ้องนานๆแล้วเวียนหัวเนี่ยไม่เอา
เอาไปวางซูชิ
เอาแล้วอยากได้ช้อนยังไม่ได้หยิบช้อนเลย ดู ตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่ the street ratchada กันอยู่นะครับ อ๋อเนี่ยนอกจากว่าฝั่งด้านนู้นแล้วก็จะมีฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านที่เราพามาอันแรกนะ นี่เลย ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวช้อปปิ้งเครื่องครัวกันก่อนนะครับว่าจะ ซื้ออะไรไปเดี๋ยวเนี่ยจ้องไว้ก็จะเป็นแบบปิ่นโต แล้วก็มีเป็นแบบ ช้อนอะไรแบบนี้เดี๋ยวช้อปปิ้งก่อนนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศ ของบริเวณการจัดงานนะครับ นี่เลย เจอกันที่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ